สวัสดีครับ วิดีโอ training นะครับ Basic FPS Volume สอง ครับ ขั้นตอนนี้จะเป็นการเรียนรู้ถึงการสร้างฟังก์ชันนะครับ เพื่อที่จะควบคุมจำนวนตัวละครมากๆนะครับ ครับแน่นอนครับในการสร้างเกมเราจะต้องมีการควบคุมปริมาณของตัวละครที่มากกว่า หนึ่ง ตัวอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมศัตรูในแต่ละฉากนะครับ เราอาจจะมีตัวละครตั้งแต่ สิบ ตัว ยี่สิบ ตัวนะครับ สามสิบ สี่สิบ หรือว่าเป็นร้อยนะครับคราวนี้ครับเพื่อลดปริมาณการเขียนโค้ดหรือว่าลดปริมาณของการเขียนโปรแกรมนะครับ เราจะมาสร้างฟังก์ชันเพื่อที่จะเอาฟังก์ชันนี้นะครับไว้ควบคุมการทำงานของตัวโมเดลครับ ครับฟังก์ชันในทางภาษาของโปรแกรมคอมพิวเตอร์ครับก็จะแบ่งออกเป็น สอง ประเภทนะครับก็คือฟังก์ชันที่ผู้พัฒนาหรือว่าผู้ผลิตเกม Engine นะครับได้สร้างขึ้นมาไว้ส่วนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันของ Camera Position X Camera Position Y Camera Position Z นะครับ ฟังก์ชันเหล่านี้นะครับก็จะมีหน้าที่การทำงานที่ไว้เฉพาะทางด้านหนึ่งๆนะครับซึ่งเราไม่สามารถที่จะไปแก้ไขตัวฟังก์ชันนะครับที่มาจากฝั่งของผู้พัฒนาเกม Engine ได้นะครับส่วนฟังก์ชันอีกประเภทหนึ่งนะครับที่เราจะได้เห็นตามภาษาคอมพิวเตอร์ทั่วๆไปนะครับไม่ว่าจะเป็นภาษา C ภาษา C plus plus นะครับหรือว่าภาษา Basic ภาษา Pascal ก็คือการสร้างฟังก์ชันในรูปแบบที่เรียกว่า user define นะครับเช่นเดียวกันครับภาษา Dark Basic ซึ่งใช้สำหรับการสร้างเกมครับก็จะมีรูปแบบการสร้างฟังก์ชันเช่นเดียวกันนะครับโดยที่การสร้างฟังก์ชันนะครับเราจะเรียกส่วนที่เรียกใช้ฟังก์ชันไว้ใน do loop และทำการส่งพารามิเตอร์เข้ามาสู่ตัวฟังก์ชันนะครับครับสำหรับขั้นตอนนี้นะครับเราจะสร้างฟังก์ชันที่ไว้ควบคุมโมเดล หรือว่าควบคุมตัวละครศัตรูในด่านนี้นะครับจะตั้งชื่อฟังก์ชันว่านะครับ control satan นะครับเราสามารถเรียกใช้คำสั่งฟังก์ชันนะครับเพื่อที่จะสร้างฟังก์ชันในภาษา Dark Basic และปิดท้ายฟังก์ชันด้วยคำสั่ง end function นะครับในภาษา Dark Basic อันดับแรกครับเราต้องใช้คำสั่งฟังก์ชันนะครับผมขออธิบายเป็นไดแกรม เราต้องใช้คำสั่งฟังก์ชันเพื่อที่จะตั้งชื่อฟังก์ชันที่เราจะใช้งานในตั้งในที่นี้จะตั้งชื่อว่า control satan นะครับแล้วก็วงเล็บ num ตัวนี้ก็คือหมายเลขของโมเดลนะครับที่เราจะทำการส่งค่าของโมเดลเข้ามาตรวจสอบการทำงานนะครับ ฟังก์ชัน control satan นะครับจะมีพารามิเตอร์หรือว่าตัวแปรที่จะต้องการนะครับ ดังนี้ก็คือจะต้องมีการเก็บนะครับ ตัวแปรตำแหน่งของผู้เล่นทางด้านแกน x นะครับ จะต้องมีการเก็บตัวแปรของผู้เล่นทางด้านตำแหน่งแกน y นะครับ จะต้องมีการเก็บตัวแปรของผู้เล่นทางด้านตำแหน่งทางแกน z นะครับ ซึ่งจะเก็บค่าของ Camera ก็คือค่าของกล้องนั่นเองนะครับทำการสร้างตัวแปร สาม ตัว และเก็บค่าของ Camera ทางด้านแกน x Camera ทางด้านแกน y Camera ทางด้านแกน z นะครับ Camera หมายเลขศูนย์นั่นเอง เก็บตัวแปร Camera ของทางฝั่งผู้เล่นนะครับ ต่อจากนั้นก็ทำการเก็บตำแหน่งของตัวละครศัตรูทุกตัวที่อยู่ในฉากของเกมในแต่ละด่านนะครับ สามารถที่จะเก็บของตำแหน่งของตัวละครทางด้านแกน x ได้จาก Object Position x นะครับ เก็บตำแหน่งตัวละครศัตรูทางด้านแกน y ได้จาก Object Position y และเก็บตำแหน่งของตัวละครศัตรูทางด้านแกน z ได้จาก Object Position z นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าปริมาณของศัตรูในแต่ละด่านจะมีเท่าไหร่นะครับ ก็จะใช้คำสั่งเหล่านี้นะครับในการเก็บค่าทางด้านแกน x แกน y แกน z ให้เรียบร้อยนะครับ โดยใช้ for loop ในการวนรอบเพื่อที่จะเก็บค่าตำแหน่งที่ทำการเคลื่อนที่ณขณะนั้นนะครับ เมื่อทำการเก็บค่าตัวแปรทั้ง หก ตัวได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาสร้างตัวแปร length ขึ้นมานะครับ ถ้าใครได้ติดตาม Basic FPS Volume หนึ่ง นะครับ เราจะมีการสร้างตัวแปรเพื่อที่จะเก็บค่าเพื่อที่จะคำนวณนะครับพิกัดระหว่างผู้เล่นและศัตรูนั่นเองนะครับ ก็คือตัวแปรที่ชื่อ length ในที่นี้เรามี subroutine ที่จะใช้ control ซาตานอยู่แล้ว เราก็ประยุกต์แปลงจาก subroutine มาเป็นฟังก์ชัน เพื่อที่จะใช้งานกับโมเดล หรือว่าตัวละครที่มีปริมาณมากๆในแต่ละฉากนั่นเองนะครับ สร้างตัวแปร length ขึ้นมานะครับ โดยมีสูตรในการคำนวณพิกัด โดยจะทำการคำนวณค่าห่างนะครับ ระหว่างแกน x ของผู้เล่นกับแกน z ของผู้เล่นนะครับ สูตรได้มีอยู่ใน Basic FPS Volume หนึ่ง เรียบร้อยแล้วนะครับ เก็บค่าลงในตัวแปร length นะครับ เพื่อที่จะเอาไว้ใช้เอาตัวแปร length ไว้ใช้ในการคำนวณระยะห่างระหว่างผู้เล่นกับศัตรูนะครับ ได้ค่าระยะห่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อจากนั้นเราก็จะทำการควบคุมความสูงของผู้เล่นและควบคุมความสูงของศัตรูเมื่อเดินขึ้นไปยังเนินหรือว่าภูเขานะครับ หรือว่าเดินไปยังแอ่งที่เป็นหลุมต่างๆนะครับ เราก็จะมีการรักษาระดับค่าของความสูงไว้นั่นเอง ทั้งทางฝั่งของผู้เล่นนะครับ และทางฝั่งของซาตานนะครับ อาจจะประยุกต์ใช้คำสั่ง matrix get ground height นะครับ มาใช้ในการทำงาน ไปดูไดแกรมหน้าถัดไปครับ ไดแกรมหน้าถัดไปครับ ตัวแปร length นะครับ เมื่อมีการเก็บค่าของความห่างเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราก็จะมากำหนดความห่างนะครับ โดยการใช้โครงสร้างเงื่อนไขแบบ if นะครับ มาตรวจสอบว่าตัวแปร length นั้นอยู่ในระยะนะครับที่เราจะให้ทำการแบบไหนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าอยู่ในระยะที่ หนึ่งพัน ถึง สามร้อย นะครับ และมีการคำนวณพิกัดของตัวแปร length เรียบร้อยแล้วว่าผู้เล่นกับตัวละครศัตรูแต่ละตัวนะครับ มีความห่างอยู่ในช่วงระหว่าง หนึ่งพัน ถึง สามร้อย นะครับ ถ้าเป็นจริงนะครับ ก็ใช้มาทำงานในทิศทางนี้ก็คือมีการสุ่มการเดิน อาจจะสุ่มการเดิน หรือว่าอาจจะมีการวางเส้นทางการเดินไว้นะครับ ขึ้นอยู่กับเราออกแบบนั่นเอง ถ้าเราต้องการที่จะกำหนดเส้นทางของการเดิน เราสามารถที่ใช้คำสั่ง เอ ไอ เข้ามาช่วยได้นะครับ เมื่ออยู่ในระยะที่ต้องการเป็นจริงนะครับ ก็จะสั่งให้เดินนะครับ ด้วยการเล่นแอนิเมชันของการเดินนั่นเองก็คือการ loop object นะครับโมเดลซาตานด้วยค่าของเฟรมของการเดินนั่นเองครับ แต่ถ้าโครงสร้างของ if นะครับมาทำการตรวจสอบตัวแปร range ถ้าน้อยกว่า สามร้อย นะครับ เราก็อาจจะให้โจมตีผู้เล่นได้นะครับ ถ้าเป็นจริงนะครับให้มาโจมตีผู้เล่น และมีการสร้างเงื่อนไขเพื่อที่จะตรวจสอบเฟรมของตัวละครศัตรูนะครับว่ามีการโจมตีหรือไม่ ถ้ามีการโจมตีโดนผู้เล่นแล้วก็จะให้ decrement power ของ player ก็คือมีการลดพลังของผู้เล่นนั่นเองครับ แต่ถ้าไม่อยู่ในระยะที่กำหนดก็จะให้ไปทำหน้าต่อไปนะครับ สั่งให้โจมตีนะครับตามระยะที่เราต้องการด้วยการสร้างโครงสร้างของ if นั่นเอง ไปดูไดแกรมหน้าที่ สาม ครับสามครับก็จะเป็นไดแกรมที่นะครับเป็นการวางโครงสร้างของการตรวจสอบตัวละครศัตรูนะครับ โดยที่ตัวละครศัตรูเราจะมีการสร้างตัวแปร string ควบคู่ด้วยนะครับ โดยที่ตัวแปร string นี้จะใช้สำหรับการกำหนดสถานะว่าตัวละครศัตรูนั้นจะมีอยู่ สอง สถานะก็คือ ถ้าเป็น live ก็จะสั่งให้โจมตีผู้เล่นตามระยะทางที่กำหนด แต่ถ้าเป็น die นะครับก็จะสั่งให้หยุดโมเดลตัวละครศัตรูและเล่นเฟรมแอนิเมชันของการตายนั่นเอง เพราะฉะนั้นไดแกรมหน้า สาม ครับในที่นี้ก็คือถ้าถ้าตัวละครศัตรูครับมีสถานะที่ตายก็จะสั่งให้หยุดตัวละครศัตรูนะครับพร้อมกับสั่งให้มีการเล่นเฟรมแอนิเมชันของการตายนะครับแล้วก็ทำการออกจากฟังก์ชันไปสู่ game loop เพื่อทำการประมวลผลต่อไป แต่ถ้ากรณีที่เป็นเท็จครับก็จะทำการสั่งให้นะครับ attack player ก็คือยังมีชีวิตอยู่ ก็จะสั่งให้โจมตีผู้เล่น ถ้ามีการโจมตีโดนนะครับ เราก็จะสร้างเงื่อนไขตรวจสอบว่า มีการโจมตีโดนตัวละครของผู้เล่นนะครับ หรือคาเมล่าของผู้เล่นก็จะทำการลดพลังชีวิตของผู้เล่น แล้วก็ทำการวนรอบตรวจสอบด้วย do loop ตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นสรุปแล้วนะครับ ฟังก์ชันที่เราจะสร้างขึ้นมาใช้เอง ก็คือฟังก์ชันที่ชื่อว่า control satan นะครับ โดยวงเล็บ num หรือ number ตัวนี้ก็คือเป็นการส่งหมายเลขของโมเดลเข้ามานะครับ หมายเลขของโมเดลของตัวละครศัตรูนะครับ จะเป็นการบ่งบอกว่าตัวละครศัตรูแต่ละตัวที่อยู่ในเลขของตัวละครศัตรูครับ จะเป็นการบ่งบอกว่าตำแหน่งของตัวละครศัตรูตัวนั้นนะครับพิกัดทางด้านแกน x แกน y แกน z อยู่ตำแหน่งไหน และห่างจากนะครับตำแหน่งของผู้เล่นทางด้านแกน x แกน y แกน z เท่าไหร่นะครับด้วยการคำนวณค่าของตัวแปร range นะครับเราได้ค่าพิกัดซึ่งจะถูกเก็บไว้ในตัวแปร range นะครับเก็บไว้ในตัวแปร range แล้วเราก็จะทำการควบคุมความสูงของผู้เล่นและศัตรูในกรณีที่มีการเดินขึ้นเนิน หรือว่ามีการเดินลงหลุมนะครับ และก็จะไปทำงานต่อในไดอะแกรมหน้าสองนะครับ ในไดอะแกรมหน้า สอง ของเราก็จะเป็นเรื่องของการควบคุมระยะทางนะครับ ที่เป็นระยะทางระหว่างผู้เล่นกับตัวละครศัตรูนะครับ โดยเราสามารถที่จะเลือกกำหนดระยะทางได้นะครับ ตั้งแต่ พัน ถึง สามร้อย หรือว่า พัน ถึง ห้าร้อย หรือว่าน้อยกว่า สามร้อย นะครับ เราก็จะใช้ if ในการสร้างเงื่อนไขเพื่อที่ตรวจสอบตัวแปร length นะครับ กรณีที่เป็นจริง และน้อยกว่า พัน ถึง สามร้อย ก็จะมาทำงานในทิศทางนี้ก็คือจะต้องมีการ สั่งให้เดิน นะครับ เพื่อที่จะเล่นเฟรมแอนิเมชันของการเดิน เดินเข้ามาหาผู้เล่นแล้วนะครับ ระยะทางอยู่ในค่าที่โจมตีได้ก็คือต่ำกว่า สามร้อย ก็จะทำการ attack player คือการโจมตีผู้เล่นนั่นเอง และเมื่อมีการโจมตีเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรวจสอบเช็คเฟรมว่าเฟรมที่เรา ให้ทำท่าแอนิเมชันของการโจมตีไว้นะครับ มีการโจมตีเป็นจริงหรือไม่ และโดนกล้องหรือไม่ ถ้าโดนกล้องก็จะสั่งให้ลดพลังชีวิตนะครับ และไปทำงานยังไดแกรมในหน้า สาม ไดแกรมในหน้า สาม ก็จะเป็นการตรวจสอบสถานะของตัวละครศัตรูนะครับที่มีการส่งเข้ามาในฟังก์ชัน ถ้าเป็นส่งเข้ามาในลักษณะของการตายนะครับหรือ die ของโมเดลตัวนั้นๆ หรือตัวละครตัวศัตรูนั้นๆนะครับที่อยู่ใน โลกของเกมในแต่ละด่าน ก็จะสั่งให้ stop ซาตานหรือว่าสั่งให้เล่นเฟรมแอนิเมชันของการตาย หรืออาจจะสั่งให้ลบโมเดลตัวนี้ออกไปจาก scene หรือออกไปจากภารกิจนั้นได้ทันทีนะครับ แต่ถ้ากรณีที่ยังไม่ตายนะครับ ก็คือจะสั่งให้โจมตีผู้เล่น และมีการตรวจสอบการโจมตีว่าโดนหรือไม่ ถ้าโดนก็จะสั่งให้ decrement power player ก็คือมีการลดพลังชีวิตของผู้เล่นครับ และ ออกจากฟังก์ชันไปสู่เกม loop เพื่อที่จะทำการประมวลผลต่อไปนั่นเองครับ ครับขั้นตอนต่อไปเราจะมาดู โปรแกรมนะครับว่าเราจะเขียนออกมาในลักษณะไหนนะครับ จากไดแกรมที่เราได้ทำการออกแบบไว้เพื่อที่ควบคุมตัวละครโมเดลปริมาณมากๆครับ สำหรับในเรื่องของไดแกรมก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับ